สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระซุ้มพระธาตุนะครับ พระซุ้มพระธาตุพระเนื้อชินสนิมแดง จังหวัดลพบุรี นะครับ เป็นพระที่พระ สนิมแดงของลพบุรีที่ ไม่ใหญ่นะครับ เฉพาะองค์พระน่าจะเท่ากับประมาณ ข้อนิ้วชี้ นะครับ ไม่ใหญ่ถือว่าเป็นพระสนิมแดงที่ไม่ใหญ่ แล้วก็ ซุ้มค่อนข้างจะ เต็มนะครับ องค์พระไม่ใหญ่ แต่ว่าซุ้มเนี่ยค่อนข้างเต็มนะครับก็จะมีพิมพ์ที่องค์พระเล็กกับองค์พระที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ แต่ว่าโดยรวมของขนาดของพระนี่ก็จะเท่ากัน นะครับ เป็นพระซุ้มพระธาตุ มันจะคล้ายๆกับซุ้มนครโคสานะครับ แต่ว่าขนาดจะย่อมกว่าเยอะ นะครับ แต่ว่าศิลปะนี่จะคล้ายๆกัน นะครับ เป็นสนิมแดง องค์นี้น่าจะอยู่ ก้นกรุนะครับ ลึกๆนะครับทำให้มีคราบของหินปูนจับอยู่ เนื่องจากน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ นะครับ จะมีคราบหินปูนจับ แน่น แล้วก็ ไม่ได้กรอออกนะครับ ถ้ากรอจริงก็ใช้ที่กรอฟันนะครับ ของหมอฟันกรอออก แต่องค์นี้ก็มาสภาพนี้เลยนะครับ อาจจะกรอด้านหน้าออกบ้างนะครับ ก็แต่ว่า ผมก็ได้มาแบบนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ สนิมแดงนะครับ พระองค์เล็กนี่เราจะไม่ค่อยเห็นพวก ลายมุ้งหรือลายแตกของโลหะนะครับ เพราะว่าพระเล็ก ความร้อนอะไรก็ยังไม่ได้ทำให้ท่านแตก เป็น ใยแมงมุมหรืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระสนิมแดง เนื้อก็จะสีค่อนข้างเข้มนะครับ ดูไม่ออกเป็นสนิมแดง นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผ่าน วิดีโอเนี่ย หรือว่าส่องกล้องตาเปล่าเนี่ย ก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะ ดูให้ลึกเข้าไปเนี่ย จะเห็นเป็นสนิมแดงนะครับ อมม่วง นะครับ แดงอมม่วงไปเลย นี่มีซุ้ม นะครับ มีคราบไขของสนิมแดงนะครับ ก่อนเลี่ยมเขาน่าจะมีการใช้เปิดใช้เปลือยมาก่อน นะครับ อาจจะปิดหลัง นี่คือคราบผุที่จับแน่นนะครับ ขอบของสนิมแดงก็ ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ คราบผุคราบหินปูนที่ติดแน่นอยู่ในด้านหลังนี้ นะครับ ก็ค่อนข้างจะถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ถ้าสภาพนี้นะครับ พระสนิมแดงซุ้มพระธาตุ จังหวัดลพบุรี ขอบคุณครับ